กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อย่างหนักค่ะ เมื่อหญิงสาวรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพแชทคุยกับหัวหน้าที่ทำงาน เพื่อขอลาไปดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยหนักค่ะ และใกล้จะสิ้นใจ แต่หัวหน้ากลับไม่ให้ลา และให้หญิงสาวรายนี้มาเขียนใบลาออกอีกด้วยค่ะ โดยหญิงสาวรายนี้ระบุแคปชั่นว่า แล้วฉันผิดอะไร เรื่องแบบนี้พี่ควรเห็นใจและเข้าใจหรือเปล่า พร้อมตั้งคำถามว่าเกินไปไหมค่ะ ซึ่งภาพแชทดังกล่าวหญิงสาวรายนี้ได้ทักแชทไปขอลาหัวหน้าว่า พี่คะพลอยขอลาต่อได้ไหมเพราะแม่พลอยน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ น่าจะไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้ได้ไหมพี่ ทางหัวหน้าตอบกลับว่าไม่ได้ค่ะ จากนั้นทางหญิงสาวได้ส่งภาพแม่ที่กำลังนอนป่วยให้หัวหน้าอีกครั้ง พร้อมระบุว่าแม่พลอยน่าจะไม่พ้นคืนนี้หรอกพี่ แต่ทางหัวหน้าตอบกลับมาว่า พี่บอกพลอยไปแล้วค่ะ ว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อน ต่อมาหญิงสาวรายนี้ได้แจ้งไปที่หัวหน้าอีกครั้งว่าแม่เสียแล้วนะคะ ขอกลับบ้านเลยนะคะ ขอโทษนะคะ ซึ่งทางหัวหน้าตอบกลับมาว่าจะลาออกใช่ไหมคะ เสร็จธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออกค่ะ ทางนี้โพสต์ดังกล่าวถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าทำไมลางานในเรื่องสำคัญขนาดนี้ หัวหน้าถึงไม่ให้ลาค่ะ พร้อมต่อว่าหัวหน้างานรายนี้จำนวนมากเช่น ถ้าจะใจดำขนาดนี้ หางานใหม่สบายกว่า ถ้ามีหัวหน้าแบบนี้ จิตใจเขาทำด้วยอะไรลาออกดีแล้วค่ะ หัวหน้าแบบนี้อยู่ด้วยและเสียสุขภาพจิต ใจดำมากเลย งานที่ดีคืองานที่เราสามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาให้กำลังใจเจ้าของโพสต์และแสดงความเสียใจถึงการสูญเสียคุณแม่ของเธอค่ะ